สอง ปุริณปูชกะเถราปทาน ประวัติในอดีตชาติของพระปุริณปูชกะเถระ พระปุริณปูชกะเถระ เมื่อจะประกาศประวัติในอดีตชาติของตนจึงกล่าวว่า เจ็ด พระศาสดาผู้องอาจกว่านรชน สว่างไสวเหมือนดอกรกฟ้า สง่างามอยู่เหมือนม้าอาชาไนยผู้องอาจ ดุจดาวประกายพฤกษ์รุ่งโรจน์อยู่ แปด ข้าพเจ้าจึงได้ประคองอัญชลี กราบไหว้พระศาสดา สรรเสริญพระศาสดา พอใจในการกระทำของตน เก้า ข้าพเจ้าหยิบทรายขาวบริสุทธิ์กำมือหนึ่ง ใส่ห่อพกมาโปรยลงที่ทางเสด็จดำเนิน ของพระศาสดาพระนามว่าวิปัสสี ผู้แสวงหาคุณอันยิ่งใหญ่ สิบ แต่นั้นข้าพเจ้ามีใจผ่องใสแบ่งทรายครึ่งหนึ่ง โปรยลงในที่พักกลางวันของพระองค์ ผู้เป็นจอมแห่งเทวดาและมนุษย์ ผู้คงที่ สิบเอ็ด ในกัปที่เก้าสิบเอ็ดนับจากกัปนี้ไป ข้าพเจ้าได้โปรยทรายไว้ จึงไม่รู้จักทุคติเลย นี้เป็นผลแห่งการโปรยทราย สิบสอง คุณวิเศษเหล่านี้คือปฏิสัมภิทาสี่ วิโมกข์แปด และอภิญญาหก ข้าพเจ้าได้ทำให้แจ้งแล้ว คำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า ข้าพเจ้าได้ทำสำเร็จแล้ว ดังนี้แล ได้ทราบว่า ท่านพระ ปุริณปูชกะเถระ ได้พาสิกขาเหล่านี้ ด้วยประการฉนี้ ปุริณปูชกะเถราประธานที่สอง จบ